ได้ร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องบ้านนาวีและบ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่านนะครับเป็นเจ้าภาพสร้างหอระฆังและเป็นเจ้าภาพหอระฆังวันนี้นะครับก็ขอ อัญเชิญระฆังสำริดนะครับขึ้นสู่หอระฆังนะครับผม พี่น้องทุกท่านสาธุด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิหย่อนด้วยนะครับหย่อนด้วยนะครับหย่อนได้สายสิญจน์นะครับหย่อนนะครับหย่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ขาดนะครับหย่อนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ขาดนะครับหย่อนไปเรื่อยๆนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเป็นพี่เป็นน้องร่วมกันนะครับ
เอามาฟังที่แต่เกมเต็ม
ครับสวยงามมากครับเป็นบุญเป็น
ยกเลิกทายต่อไป
เอายกเลิกบ่ได้
กุศลมากเลยนะครับ
ทายไว้เนี่ย
หย่อนมาเรื่อยๆครับหย่อนมาเรื่อยๆนะครับพอได้ที่นะครับเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนะครับตำบลสงเปลือยนะครับท่านก็ค่อยๆเข้าไปนะครับท่านที่รอรับอยู่ข้างบนก็ เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลย ครับผม ครับ ครับขยับลงอีกนิดนึงนะครับขยับลงอีกนิดนึง แล้วก็ค่อยๆหย่อนนะครับค่อยๆหย่อนแล้วก็ช่วยกันยกนะครับช่วยกันยกอย่างทนุถนอมนะครับ ครับผม อ่าหย่อนลงมาอีกครับหย่อนลงมาเรื่อยๆครับหย่อนลงมาเรื่อยๆอ่าช่วยกันยกนะครับช่วยกันยกนะครับ ครับ ครับผมหย่อนเรื่อยๆครับหย่อนเรื่อยๆหย่อนลงมาเยอะๆนะครับ หย่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับผม ครับ ปลดตะขอแล้วก็ขึ้นห้อยเลยนะครับปลดตะขอแล้วขึ้นห้อยเลย ครับปลดตะขอแล้วห้อยเลยนะครับพอห้อยเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับจะมีการประกอบพิธีทางด้านศาสนานะครับ ครับผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ ครับผมเรียบร้อยด้วย อ่าเป็นบุญเป็นกุศลนะ ครับผมครับสาธุ สาธุสาธุอนุโมทนา นะครับ
เรียบร้อย